เจอกลุ่มนี้เข้าไปเป็นยังไงโอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่งขาดอกนี่ใหญ่อลังการงานสร้างอีหลีงามสุดยอดเลยจ้ะ สวยปะคะ เนี่ย ภาพสวยๆเก็บภาพสวยๆไปฝากทุกคนนะคะนี่อีกพ่อแม่พี่น้อง ปาด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ายังอยู่กับสาวพิจิตรคนงามแล้วก็อยู่แถวนี้แหละพี่น้องพาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดต่อเด้อพี่น้องเด้อ หมาน มวน จะได้เก็บเรื่อยๆอยู่ได้หละเห็ดก็ได้พี่น้อง นี่เห็นบ่เปิดกล่องมากกับพ่อแล้วนี่ไปลุยกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า ลุยกันต่อเลยจ้า งามงามพี่น้องอุ้ยเปิดกล่องมากก็งามงามโลดละนี่มันก็งามอีหลีได้ละนี่ อ้านั่นนั่นงามไปงามมาขาดซ้ำ อุ้ยมาดาม ด่าเราโหลดได้พี่น้องเราเก็บเห็ดบ่งาม ยอมรับ <laughs> มาดามเรายอมรับอยู่จ้ะเราเก็บเห็ดกี่ลาย เจ้าคืออยู่ดอกเดียว ดอกเดียวใหญ่ๆงามๆเลยอ่ะคุณนะเอ้ยพันนี่พันใหญ่ครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ดอกใหญ่ขาใหญ่ สุดยอด นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ อันเห็ด เห็ดดงนี่สมาคือขาอวบขาใหญ่แท้ นี่ ป๊าดนี่ไหม ใส่ละดอกเมื่อกี้นี่ มุเจ้าเบิงฮั่น ป๊าดติโทดอกแบบอวบใหญ่มากนี่เบิงจีเพิ่นเอาไว้ก่อนบ่เอา เอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ เก็บไว้ดอก น้อยๆเอาไว้คนอื่นมาเก็บน้ำ จ้ามาทางนี้เด้อ โอ้นี่เห็ดแดงป๊าดดอกนี่ สวยมากพี่น้องแข็งแข็งดีไปตะนายเลยนี่ แสบของแสบ <laughs> นี่อีกจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกน้อยโพด เอาดอกไง หันมาเอาทั้งปีด้วยเนี่ยอุ้ย งามขนาดเลยเอ้ยงามงามพี่น้อง อืมมีช็อตเด็ดอีกแล้วนี่ ช็อตเด็ดช็อตสวยเนี่ย ช็อตนี้ถือว่าเด็ดถือว่าสวยนะคะ เบิ่งเด้อนี่ดอกแข็งดีดี อืม อืม งามขนาดเลย เห็นบ่จ๊ะนี่ นี่ อืม กลุ่มเนี้ย สวย บ่แต่ว่าสีบ่ค่อยเหลืองปานใดเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันบ่ถือน้ำเนาะ ปาดนี่อีกเด้อปาดเกือบแม่นข่อยบ่เห็นโอ้ยดอกบ่ใหญ่นึง โอ้สองดอกพุ่นตัวนี้ นี่จ้ะปาด ปาดงามบ่ สวยมากจ้ะสวยสวยเฮ้ย ปิดไว้ นี่อีกจ้ะ มันก็เล่มไปเล่มมามันก็สิเต็มนั่นตัว
จะไปตกไปแล้วมันหากัน
นี่ยังพอได้ย่างเบิดเลยนี่ ฟังนั่นก็พอได้ไปว่าสิไปก็บ่ได้ไปจักเถื่อ
เดี๋ยวก็ได้ไปอยู่นะ
จ้ะแต่ฝั่งนั้นมันจะเดินง่ายกว่าฝั่งนี้มันไม่ต้องบุกป่าอย่างนี้
แต่มันก็เยอะอะ
เออมันก็ร้ายนั่นแหละ โอ้ยเหี่ยแห้งเหี่ยวไปแล้วเอาซ้ำนี่ละ นี่อีกจ้ะพี่น้อง มาสั่นก็เล่มเล่มออกไปให้มันเบิดเนาะดูให้มันสุดแล้วเราค่อย ไปเผาเซอร์แล้วเราค่อยออกมาใหม่ โอเคจ้ะ ขาดเดี๋ยวเอาใหม่ บ่ตัดแล้วขี้ข้าน <laughs> มันมันมันสิเอาเห็ดบ่ทัน มันสิมืดก่อน เวลามีจำกัด
บ่ได้เห็นเห็ดหลาย
เวลามีจำกัดนะ โอ้ยมันหมานอีกแล้วมันแตกอีกแล้วด้วยนี่นี่ นี่แจ็คพอต แจ็คพอตอันลอตเตอรี่ใบเนี่ยมันสุดยอดอีกแล้วเห็นบ่เนี่ย ลอตเตอรี่ใบเนี้ย สุดยอดอีดีพี่น้องไอ้ นี่จ้ะ นั่น เจ้าเบิงเด้อ เนี่ย สวย มันต้องเบิงมันต้องหาแนมหาเบิงจังสี่แหละ เนี่ย เบิงติล่ะ งามบ่มูเจ้าวะ อืม อืม อ้าว ยิ้มใส่กล่องเด้อบัดนี้ อืม จัดฉากให้เรียบร้อยล่ะเป็นนางแบบให้มาดามหน่อยเด้อนี่ ยิ้มเลยจ้ะสวยๆนะคะนี่เอาแชะแล้วก็เก็บ ปาดนี่ โอ้โห โอ้โห สุดสวย เก็บมานี่ นี่ อืม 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 ปาดงามขนาดเลย นี่จ้าเป็นไงคะ นี่โอ้ยกลุ่มนี่สะใจแห้งบ่ทันได้เบิดเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวเอาอีก ทันได้เบิด อืม งาม เอ้ยพี่น้องเอ้ย มาดาม มาดามฟินขอเป็นมาดามฟินฟินก่อนนะเหยียบเฮ็ดสลับมาดามตึก นี่อีกเดี๋ยวเอากลุ่มนี้ก่อนค่อยไปเอากลุ่มนั่น เพิ่นน่ะเพิ่นมีหลายกลุ่มจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะ นี่ เอากลุ่มนี้แล้วก็ไปเอากลุ่มนั่น นี่นี่ นี่เห็นบ่ นี่ก็ใช่ย่อยด้วยนี่นี่ เปิดออกมานี่พอแต่เปิดผ้าม่านกั้งออกมานั่งอหย่างล่ะบ่รู้คือกันลองบ่ได้ อืม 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 สวยบ่ สวยบ่คะ เนี่ย ภาพสวยๆเก็บภาพสวยๆไปฝากทุกคนนะคะนี่ เอ้ยงามแห้งพี่น้อง สวยมากเนี่ย บ่ได้สวย นี่ปาดเบิ่งขา สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยกลุ่มนี่มันสุดยอดมากเลยนี่ ปาดบ่ได้เก็บเห็ดจังสิมาดนแล้วนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยดูสิ ดอกใหญ่มาก ปิดไว้คือเก่า ดอกน้อยๆก็หลายจงไว้ซะแต่ดอกใหญ่แล้วนี่ จงไว้ซะดอกน้อยๆ ดอกเอาพอเอาได้บ่เอา เอาได้อยู่ นี่อีกพ่อแม่พี่น้อง ปาด <laughs> จะมาคืองามคักแท้นี่ ปาดอัวหลัวอยู่นี่นี่นี่ งามขนาดเลยจ้ะนี่ สวยมากนี่ดอกนี่ทั้งงามนี่ อุ้ยดอกบักใหญ่นึง ปาดที่โทบักโม่บักแตงเนาะ นี่ ปาด เยอะเยอะนี่นี่หลายอยู่แต่ว่าสิเก็บเริ่มเก็บหน่อยๆนี่ก่อนเอาอีกแล้ว แต่ต้นสาวพิจิตรสิเอิญแล้วมาเก็บน้ำดอก เราบ่ได้ดอกไง เดี๋ยวสิทายให้เบิ่งก่อนสิเก็บจักดอกสองดอก เออแล้วก่อนถ้าเราอยู่แถวนี้ก็เราก็สิได้เก็บถ้าเราบ่อยู่แถวนี้เราบ่ได้เก็บ มาดามฝาดเรียบ งามขนาดเลย สวย สาวพิจิตร มานี่ ถ้าไม่รักจริงไม่ให้นะเนี่ย มาเร็วๆ แพทย์ว่าอยู่สิห้องเอิญเล่าถ้าเราบ่อยู่แถวนี้เราสิบ่ได้เก็บถ้าเราอยู่แถวนี้เราสิได้เก็บ เจ้าเป็นคนวาสนาดี
นี่นี่เยอะแยะเลยนี่เดี๋ยวไปหาน้องแพท
นี่เจ้ามาเอาตัวนี้เจ้าจะเห็นตอนนั้นเจ้าจะเยอะอะไร เห็นยังนี่
ปาด
เอาหาบ่ฮักบ่ไห้ได้ผู้ได้เพิ่น
อ้าวจะให้กุ้มนี่เต็เนี่ย
อิ้ว ไห้เก็บเลย
เอา ไปละ
นี่น้องได้เก็บแล้วนี่
โอ้โห
นั่นให้พี่เก็บ
เต็มตาอุ้ยตุ้ยเบิ้ง
เก็บเก็บ
เบิ้งค่ะทุกคนค่ะ
นี่น้องก็สิเก็บนี่นี่ก็งามเพื่อกันเก็บไปเลยเก็บไปเลย มานะกันแบ่งกัน
เจอแบ่งปันนะคะเจอแบ่งปันอุ้ยหลาย
โอ้ย บ่ต้องห่วงมากกับมาดาม มาดามแล้ว
นี่เห็นบ่
ใจดี
ใจดีสีสมอน
เพิ่นน่ะโอ้ยคำพังเพยเพิ่นจักเอามาแต่ใส่
สีคอน
<laughs> ให้คอยหัวเนี่ยเด้อใจดีสีสมอนมาอีกแล้วพี่น้อง
ดีสีสมอน
เอ้ยเสมันแล้วคัก
โอ้ยงามค่ะคุณ
งามงามเก็บไปเก็บไป
เดี๋ยวเอามันสวยก่อน
มัน เนี่ยมันถ้าถ้าคุณเจอภาพอย่างเงี้ยแล้วคุณจะลืมป่าเห็ดไม่ลง
นี่ค่ะ
แล้วคุณปีหน้าคุณก็จะห่ำฮอนห่ำฮอน คุณก็จะบอกว่าน้องเพชร
ทำ
ไปกันยังเพิ่นสิว่าล่ะ
นี่ คือว่าป้า
ปีหน้าเพิ่นสิว่าน้องเพชร
นี่
ว่างยังเพิ่นสิว่าล่ะ
กับว่าปีนาละปีนี้
ปีนี้ละบัดนี้ <laughs>
ปีนี้ละ
น้องแพท ไปป่ากันมาติ
เห็นป่ะทุกคนค่ะ
เก็บ
สวยไหม
สวยบ่
สวยไหมคะ
เก็บเลยค่ะนั่นละค่อยๆเก็บไปเห็ดงามๆเก็บไป
นี่ค่ะตัดขา เดี๋ยวดึงก้อนเดี๋ยวขามันถึง
เพราะว่าแพทย์ได้เก็บเมื่อกี้ได้เก็บดอกใหญ่อยู่กลุ่มหนึ่งแล้วก็แบ่งกัน เก็บไป
จ้า
เพราะว่าเขาย่างมาเจอเขาก็แบ่งกัน โอ้ยเจ้าย่างบ่ทันข่อยดอก
ฝันถึง
ซ้ำข่อยสิเก็บนี่บ่ซ้ำข่อยสิเก็บข่อยฟาดเรียบเบิดเลยอีหลีบ่ได้คุย เพราะว่าข่อยย่างเร็วอีหลีพี่น้องแพทย์เป็นคนย่างเร็ว
สาวพิจิตรนี่เราเห็นว่าคุ้มเดียว
ทัน แพทย์เก็บเบิดนี่จากแล้วเบิดได้ทันบ่จงไว้ให้เรานะ แพทย์ย่างเอาจำเอาจำเอาเปิ้เห็นได้หลายแพทย์ล่าวเอาล่าวเอา <laughs> อีหลี
แม่นว่าหอยดาอี จริงๆแล้วไปก่อนโง่ก่อนเลยแหละ
จ้ะ
บอก
ค่อยๆเก็บเห็ดมันงามค่อยๆเก็บ
บุคลิกและเอกลักษณ์แน่
อืมมันของไผ่ของมัน
แม่น
เห็ดมันก็สวยได้บัดเฮาเก็บจังซั่นน่ะ
เห็นไหมคะ
มันได้เห็ดสวยนะ
บุคลิกและเอกลักษณ์เห็นไหม
เก็บหั่นเด้อเด้อเดี๋ยวสิเล่มอันน้อยๆนี่เอง สิเล่มเอาดอกๆน้อยๆ โอ้ยเนี่ยมันเละตัวนี้
เจ้าว่าสาวพิจิตรเดินงามอยู่ตรงไหนเลือกเกเด้อจ้า
อยู่
เป็นวชิระค่ะ
เออวัชิระเพิ่นอยู่อำเภอวชิระพี่น้อง
วชิระบารมีนะคะ
ถามแล้วถามอีกมาดามจำบ่ได้
ลูกสาวหลวงพ่อเพชรค่ะหลานสาวหลวงพ่อเพชรนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ท่าหลวง วัดวัดท่าหลวงนะคะ หลวงพ่อเพชรเป็น อยู่ไหนนะจ้าแล้วก็มีงานแข่งเรือทุกๆปีนะคะ เป็นประเพณีโด่งดังของเมืองพิจิตรค่ะ
เออ โอ้ยอย่าไปเที่ยวแข่งเรือเนาะ
แข่งเรือสมัยก่อนนี่โอ้ยไป
มวนเด้
ไปมวนตึ๊บ
ตะกี้เนาะมันมีเออแมนแมนอุ้ยลืมไปเลยเนาะเป็นประเพณีอันอีกอย่างหนึ่งของบ้านเฮาเลยเด้เนาะ ของเมืองไทยอ่ะงานบุญประเพณีแข่งเรือยาวอ่ะ
ใช่นะคะ
อืม
เขาแบ่งปัน ไปไปเขาไปหานักสูตรตัวนี้
นี่นี่นี่กลุ่มนี้ใหญ่มากพี่
ไหนคะ
พี่พี่
อันมาตรงทาง
หันหัวมาพี่เก็บน้ำกันไปนี่ล่ะซ่ากันไป หันบ่เก็บซอยกันบ่ได้ไปกินกาแฟได้เจ้า
แม่แม่
<laughs> นั่นน่ะตอนหน้าน่ะดอกใหญ่ๆทั้งนั้น
โอ้เห็นปะ
จ้ะ
นี่อันนี้ดอกตุมุติมิ
มาเอาดอกใหญ่นี่ดอกตุมุติมิเล็กเอาไว้
โอ้
ให้เรามางวดหน้า ให้เฮามางวดหน้าเฮาค่อยมาเก็บ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ นี่มืออื่นเขาไม่ต้องไปใส่ดอก
มื้ออื่นบ่ได้เด้
บ่ได้มืออื่น
กระจงไว้คนอื่นเขามาเก็บนำ ดอกน้อยๆ
นี่เดี๋ยวไปมา อีกสองมือไงพอดีได้อพี่น้องป้องไปจ้ะมืออื่นมาต้องมาเพราะว่ามันทันไง
มันบ่ใหญ่แล้ว
นี่ อีกสองมือพอดีล่ะ
มาดามปาด ขึ้นกระตาแห้งดอกเห็ดดอกมันใหญ่มันขึ้นกระตานี่จุ่มต้นนาเนี่ยบักงามหนึ่งนั่นนะ
เดี๋ยว นี่บักงามเห็นบ่ นี่ดอกข้างๆนี่
เก็บไป เก็บไปเก็บไป เก็บไปน้ำกันนี่แหละเฮา
หลุดฟิล์มอีกละหลุดเฟรมนะคะเห็ดสวยหลุดเฟรมมัวแต่เบิ่งเห็ดนะ โอ้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
นะซื้อตั๋วเครื่องบินมาหาสาวพิจิตรกับไอ้แม่ดามเด้อพี่น้องเอ้ย
มันก็มีแค่ปีนี่แหละโชคดีบ่อยากบ่บ่บ่อยากสิโม่
บ่อยากมู
บ่โม่ปานใดบ่ค่อยสิโม่
อยู่เดนมาร์กมายี่สิบหกปีกับมีมือนี้มือแรก
เพราะว่า เออกะมาดามคือกันก็บ่ค่อยได้เจอ feel นี่เพราะว่ามาย่ามใดก็เจอแต่เข้าเจ้าเก็บไป
นี่
ก็
มายามใดกับพ่อตะขี่ห้างกลางเก่าค่ะ
อืม ก็นี่ก็ถือว่าโอเคเฮามามื้อนี้
พ่อขี่ห้างกลางเก่าเดี๋ยวไปตัดไอ้ขาข้างนอกแล้วจ้ะ
บ่ข้างนอกเลยไปบ้านแล้ว
เออเอาไปบ้านแล้วปะไปตัดบ้าน
ไปบ้าน
ไปนั่งตากแดดกินไอ้อาหารให้ผัวเฮ็ดกับข้าวให้กิน
มื้อนี้กลับไปก็ไปนั่ง อ่า เฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วให้ให้แฟนเฮ็ดกับข้าวก็นั่งไล่สดตัดขาไป
แม่นเห็นบ่
ให้ให้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำ
กับ feel อีก feel หนึ่ง
อ้าว มันก็ม่วนอีก
มีทั้ง feel ครอบครัว
เออ
และ feel โดดเด่นนะคะ
อืม
นี่พี่น้องจ้า
โอ้ยปิ่นแห้ง
ขอคิดฮอดพวกเจ้าเด้
เฮ้ยเฮ้ย
อืมนอกคิดฮอดพี่น้อง
คิดฮอดแล้ว
ฮอด
คิดฮอดสุผู้สุคนนั่นล่ะ
คิดฮอดเด้อลูกหลานกัน
อยากให้มาเก็บน้ำกัน นี่จ้ะอู้ ดอกโอ้ยกำลังสีถ่วงว่างาม ก็พังซะแล้ว ก็งามอยู่นั่นแหละแต่ว่า เวลาเขาจกขึ้นมาน่ะ มันไปถือเพิ่นพี่น้องจ๋า ถือดอกเล่ามันเลยพัง นี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้ออย่าอย่าพังเด้อดอกนี่ ดอกนี่บ่ใหญ่ปานใดคือสิบ่พังดอก นี่ ดอกแข็งดีดีงามขนาดเลย ใช่ละเมื่อกี้ขอยเห็นเหลี้ยงพอแหวอยู่ใส่ ขอยเห็นเลี้ยงเหลียง <laughs> ขอยเห็นเหลืองเหลืองอยู่ นี่เด้ขอยเห็นเหลืองเหลืองอยู่นี่เห็นบ่ นี่โอ้ยดอก แข็ง แข็งดีตะนาย เห็นบ่ แม่นเห็ดบ่นี่บ่แม่น ห้อยเฮาเข่าตอนแรกให้พี่ <laughs> จ้าห้อยเฮาบ่เฮาเข่าซองนั่นแหละตอนแรกอะ <laughs> จำห้อยตะของได้บ่ จำห้อยตะของได้บ่ นี่จ้าพี่น้องโอ้ยหมานมันมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ นี่ออกห่างๆแต่ว่าดอกใหญ่ดอกงามขนาดเลย บางทีก็เจอเป็นกลุ่มแต่ว่าบางทีมันก็เจออย่างเงี้ยมันก็สวยอะ เนาะ แนมดีๆนะ โอ้ยหมานขนาดเลยเจ้า จงไว้ก่อนน้ำ หันดอกหน่อยค่ะโอ้นี่นี่ดอกใหญ่ด้วยนี่นี่เห็นบ่ พี่น้องที่แหลกมาดามบ่หูได้ว่าเป็นเห็ดล่องเปิดเบิ่งซื่อๆมันแมนอีหลี นี่ โอ้ โอ้ ข่อยสมัครคือหมานแท้ นี่เขาเอิ่นว่าหมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ซ้ำนี่ละหมานซ้ำนี่ละ นี่ เอาว่าโอเคจ้ะพี่น้องจ้ะคลิปนี้ก็สิมานสิมวนสิฟินแล้วล่ะเนาะโอ้ยนี่ แบบฟินขนาดเลยพี่น้องจ้ะสิพาไปต่อได้อจ้ะเด้อจะพาลุยต่ออยู่นะ เก็บจนแบตเบิดพุ่นละพี่น้องเอ้ย แบตบ่เบิดก็คือสิบ่พากลับบ้านดอก ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะอ๋อพุ่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องพี่น้อง นี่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  นี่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  นี่อำลาไป นี่ <laughs> มาได้ช็อตเด็ดอำลาอีกแล้วนี่ เอ้ยมันต้องมีช็อตเด็ดตลอดเวลาเนาะ ก่อนจะอำลา คลิปไปเนี่ย โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นซ้ำนี่แหละมูเจ้าก็อยากลุ่นต่ออยู่แล้วมันบอกว่ามันสิเยอะขนาดใดลุ่นเด้อ ลุ่นในคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อสิพาไปเก็บต่ออยู่จ้ะ ยังไม่พากลับนะคะ เดินทางมาไกลเราต้องเก็บ เยอะๆให้คุ้มนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะเพราะว่าอย่างเอ้ย มันหลายร้อยกิโลกว่าสิเดม ร้อยเอ็นร้อย ไปกลับสามร้อยกว่ากิโลจ้ะพี่น้องจ้ะ มันบ่ได้มากันบ่อยๆนะ มันต้อง มาแล้วมันต้องเก็บเต็มที่เนาะจ้ะเนาะนี่ พี่อีกเด้อเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งจ้ะ วนอยู่นี่ล่ะ ว่าสิไปอ้วนอ่ะเห็นบ่ แจ็คพอตมันก็มีเรื่อยๆเห็นบ่นี่ คุณอ่ะ ปาดเห็นบ่เหลืองอุ้ยหุ้ยทองคำตัวนี้เฮ้ย นี่อันนี้เขาเขินเอิ่นทองคำได้ว่ามันเหลืองอุ้ยหุยแต่ว่าขันซีดๆนะอย่าเอิ่นเด้อ <laughs> ของของมาดามก็สิบกล้าเอิ่นลังเทือมันสีดอันนี้เอิ่นได้อยู่จ้ะ นี่ ทองคำ โอ้ยฟินแฮงเปิดมันดูมีอีกบ่หาก่อนเบิ่งบริเวณ มันมีอีกไหม ดูให้มันดีๆนะเพื่อมันสิแจ็คพอตอีกนะพี่น้องจ้ะ แจ็คพอตมันมักมาตอนเฮาสิ อำล่า เนาะ สุดยอดอีหลี ดึงให้มันสัดๆคักๆเพื่อมันหลักออกทั้งผีน้ำ เนาะ โอ้ ไปพี่น้องจ้าโอเคจ้ะนี่เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องไปล่อลุ่น ล่อรับล่อชมกันนะอีกว่ามันสิฟินขนาดใดเด้อโอเคจ้ะบ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อพี่น้องรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าเว้าหลายบ่ได้แบตสิเบิดก่อนเนาะจ้ะเนาะ เปิดกล่องมากกับหมานเลยเห็นบ่ เก็บดีๆดูงามๆนี่เฮ้ย งามขนาดเลย เห็ดงามพี่น้อง เห็ดสวยมาก ดอกดอกหน่อยสิจงไว้ก่อนแหละ เอาแต่ดอกนี่เอานี่ เห็นบ่พุ่นน่ะ ขาแหม่เฮ้ยหมานแล้วไปลุยกันต่อเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สิหมานคือเก่าละโอ้ย ได้เห็นแล้วเอาไปเลยซะ ก็บ่น้อยดอกนี่ก็งาม นี่อีกจ้ะเออหมานหมานเด้อหมานหมานจ้ะนี่ เออ คักตัวละ ว่าแล้วมันสิหมาน อืมได้เห็ดกอเห็ดนา แลเห็ดแดงน้ำ โอ้ยมันมันเน่าแล้วโอ้ยนั่น เน่าจ้ะพี่น้องเห็นบ่แม่งกินขาเบิดเลย จ้ะเออดอกนี่งาม ดอกน้อยๆสองดอกเอาไว้อีหลีเอ้ยนี่ให้มันใหญ่ขาใหญ่ดอกคือดอกนี่แต่ว่าพอหยังอีกแล้วเห็นบ่ พอเห็ดผึ่งหวานอีกแล้วพี่น้องนี่ บ่เป็นหยังเราเฒ่าแล้วล่ะให้เราอยู่นี่ล่ะ นี่ อืมแต่ก็แข็งอยู่ด้วยนี่ เอาบ่เดี๋ยวปาดเบิ่งก่อน ลองปาดเบิ่งก่อนเด้อ นี่โอ้ย พอเอาได้อยู่มั้ง เพื่อไปแกงร่วมกันพี่น้องหมานหมานนี่ ปิดไว้แต่ว่าดอกนี่ ดอกนี่สิเอาได้บ่ ดอกนี่โลมคักแล้วจ้ะบ่เอา ปาดหมานค่ะพี่น้องเอ้ย เว้าได้อยู่คำนี้ล่ะว่าหมาน มันหมานเนาะ นี่ มันฟินน่ะ มันหมานมันฟิน นี่อีกจ้ะ ก็ยังอยู่กับสาวพิจิตร Channel เหมือนเดิมนะคะ ก็ได้ยินเสียงเป็นระยะระยะ ทางเห็ดเป็นแพร่งามๆกะเอิ่นกันมาชมน้ำกันจ้ะ เนาะ มาเก็บน้ำกัน นี่ก็งามอยู่ได้นี่อย่าว่าบ่งาม นี่ก็สวย นี่ มาดามเก็บบ่งามก็ขอโทษขออภัยได้อจ้ะเด้อ สั่นคือกันเด้อพี่น้อง <laughs> จักสั่นหิวเข่าวหรือสั่นยัง หรือสั่นเห็ดหลายหรือจังได้กับบ่จัก แต่เราสั่นจ้ะ สั่นสูงหรือสั่นถอย หรือสั่นจังใด หรือว่าเว้าหลายจังใดกะ รับชมรับฟังเอาอดสมอดสาเบิ่งเอานี่ถ้าเบิ่งได้ได้สิจกมาให้เบิ่งมันเออฝุ่นนะ บาด <laughs> พี่น้องมูเจ้าเห็นบ่ นี่ โอ้ยมันบ่ control เอาเขาไกลๆโอเคบ่ control กับบ่ต้อง control เราขี่ขา ได้เก็บอยู่แม่นบ่ พี่เพิ่ง เงียบ แสดงว่าได้เก็บ อืม อืม โอ้ยพี่นะ ดอกน้อยๆเพียบเลย พอเอาได้บ่ล่ะนี่ เอาได้อยู่นี่ เห็นไหมพี่น้องมูเจ้าเบิ่ง มันก็บ่ได้น้อยคักดอก พอเอาได้อยู่ ขาแบบปุนลุนเลย จิ้มออกมานี่ ขาเห็ดปุนลุนอยู่ <laughs> โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เห็ดผึ่งหวานเห็นตลอดเนาะ แม่นเบิดเลยเด้อนี่พี่น้อง พุ่นน่ะเต็มอยู่ นี่มันบ่อยากจิ้มมันย่านขามันสั่นพี่น้อง บ่จิ้มหรอก ให้แล้วงานซะ อืม นี่เห็นบ่จ้ะ งามๆเลย โอ้ยขอโทษจ้ะ ส่วน <laughs> กล่อง นี่ แบบอวบๆทั้งนั้นเลย พี่น้องเอ้ย ข่อยละอ่อนซ้อนนะเห็ดเผิ่งข่อยคัก คักคักสองดอกพี่น้องเอ้ย เฮ้ย มวน มวนแห้งพี่น้องเอ้ย มันได้เก็บเห็ดมันก็มวนจังสิแหละ นี่เห็ดแดงเห็ดกอเฮามันสิได้บ่เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ อืม โอ้ยได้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 โอ้ย โอ้ยบ่ได้พี่น้องนั่น แม่งจอเบิดพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดมาดามบ่เห็ดดอกหักดอกแตกเบิดนี่เห็ดงามๆโอ้ยเป็นนะ ได้เก็บเห็ดดอกใหญ่ดอกงามค่ะก็ยังวะ เอาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สิย่างกลับไปโหลดก็ยังมาพออยู่ แต่ว่าดอกน้อยบ่เอา เหลือเอาดอกใหญ่ๆจงไว้ เพราะว่า เฮาได้ดอกใหญ่แล้วเฮาก็สิ เฮาก็สิหาเอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ เฮาหมานแล้วสิพากลับไปรถเด้อพี่น้องเด้อสิพาอัน ไปเติมพลังแล้วก็สิไปป่าใหม่จ้ะพี่น้องสิเขาโซนใหม่ป่าเก่านี่ล่ะ แต่ว่าเขาโซนใหม่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะเบิ่ง เห็ดมาดาม ขอบอกหมานหมานนี่ล่ะเอิ้นเอิ้นว่าหมานอีหลีเด้อมื้อนี้เด้อมันหมานสุดๆเลยมันมันดอกใหญ่ มันหมานใน มาเจอบาง อ้าวโอ้ยจัดเห็ดกะเว้าไปทางหนึ่งมาเจอบางนี่มันสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้MADAM HED ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อ โอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์มันสิเจอช็อตเด็ดอีกบ่ไป ย่างไปเนี่ย ย่างไปนี่มันบ่แน่เด้ มันอาจสิเจออีก ย่างเว้าไปจังสิเนี่ย เนาะมันมักเจอ มันมักเจอช็อตเด็ด มันก็สิ เหลืองอุ้ยหุยเป็นแพร่ เต็มอยู่เพิ่นสิว่าล่ะพี่น้องจ้าบ่เจอกับบ่เป็นหยังค่ะเจอกับบ่เป็นหยังเจอกับบ่แน่ก็จะติดตามรับชมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้MADAM HED เสมอมาเด้อจ้าเด้อล่ะกะ ฝากติดตาม อัน สาวสาวอีหยังเกาะ สาวพิจิตร Channel จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ใส่เอาเก็บทำไมนี่เออเรามีแจ็คพอตตบท้าย เลิศเลิศเลิศนี่เห็นบอกเขาบอกแล้วว่ามีแจ็คพอตเก็บเลยค่ะ นี่อุ้ยพี่ นี่เต็มเป็นปุ่มอยู่ให้สาวพี่จีเราเก็บไป อืมก็เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่ บอกแล้วมันสิมีแจ็คเพิงแจ็คพอตเนาะค่ะเนาะเอาไปไปพี่น้อง เจอกันอีหลีล่ะคลิปหน้าแล้วมาจุ๊บๆล่ากันอีหลีจ้ะ นี่ โอ้ยสวัสดีจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ย งามจ้ะ